แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกระอักแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกู KyoSuay ไอ้สัส
โอเค
แต่ถ้าเราถ้าเราวิ่งเข้าไปก่อนเราไปยึดไอ้นั้นได้นะตอนเนี้ย
ไปปะล่ะ
เออเข้าไปก่อนได้ปะ
ไม่อยู่คนละสองฝั่งเลยไหมไอ้ฝั่งเลยตัวเนี่ยมันยึดนะ
เออ
ขวา
เราก็ต้องเล่นกับเคนอ่ะกูต้องเล่นกับเคนอ่ะ
เอาแน่เนี่ยเคนสองเคนเนี่ยเราต้องยึดไว้ก่อนไหมตัวมันมา
เฮ้ย นี่ไม่ทะลุเลย ใช่ปะไอ้รูใหญ่ไม่ทะลุไปเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทะลุ
พี่มันอยู่กับผมคนนึงนะ
เปลี่ยนผมเข้าเสร็จแล้วมา สบายแล้ว
ผมก็บิดไปซ้ายเวลาตีผมก็บิดไปซ้ายเหมือนกันแต่เมื่อเมื่อก่อนนะผมจะพิ้วหน่อยผมจะบิดแล้วไปแต่เดี๋ยวนี้ผมบิด คือเห็นสังเกตว่าผมตีแล้วสไลด์ผมจะติดตัวแต่ถ้าเมื่อก่อนผมตีแล้วสไลด์อ่ะจะเลยตัว มันจะไหลออกไปข้างซ้าย คือต้องฝึกนะฮะ
เจล่าผู้หญิงเข้าคนเยอะ
ผมแต่ผมอ่ะไม่ค่อยรู้เทคนิคเลยพวกไม้อ่ะ ผมชอบเล่นตามสัญชาตญาณรู้แค่ว่ามันมี มันมี ผมรู้แค่ว่าเล่นยังไงก็ได้ให้ให้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะตอนเล่นเก่งๆอ่ะผมจะเล่นยังไงก็ได้ให้หัวไม่ตรง
เดี๋ยวถ้ามันมี
แค่นั้นเลย
ตัวไหนหลุดมาพี่ยิงให้ผมได้ไหม ไม่ให้พี่ยิงให้น้องเดี๋ยวน้องซ้ำให้
เรียกเขาใส่เลยเหรอ
หมดเลยอ่ะ
อย่าประมาท เอ็น ที ได้ไหมจำที่ตอนมันแทงหลังผมได้ไหมพี่
เฮ้ยลองไล่ลองไล่ทีได้ปะลองแค่ไล่แค่ไล่ปะ
ไปไป เจล่าอยู่บ้านหลังแดงมีบ้านแดงข้างหลัง
อะไรกัน
รอรอรอเลยเขาหลังเลยเขาหลังเลย อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนมานี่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 
เฮ้ย เจ้านี้เราไปเก็บดิเหมือนแผ่นนั้นนะแค่แผ่นนั้นนะ เออใช่ต้องให้คนอื่นเก็บไอ้ต้องมายิงหรือตอนนั้นแผ่นนั้นสามก็บอกเออแผ่นนั้นสามก็บอกลืมลืม เก็บหันหน้ามาเออลองลอง
ไม่แต่แต่เวลาเก็บจริงมันก็ cancel แล้วก็ยิงทันอยู่เว้ย ใช่ใช่ มันมันจะมีโอกาสได้ที่เผลอ
พี่พี่รอยิงผมนะใครมาใกล้
มือสั่นเลยฮะเลยเออ หนาวเออ
นะ
โอพีตายเยอะนะพี่หม่อง ซ้ายอ่ะ เขาชูกันอยู่เห็นปะ
อ่าปิดดาวไปก่อนเนาะพี่พี่ว่าเข้าตอนนี้ไม่ทันอ่ะยังไม่ทัน
อ่ะอ่ะรออีกจังหวะหนึ่งก็ได้
เปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จริง พี่ว่าลองลองลองกดถ้าหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บอกน่าจะกดกดน้ำตาลได้เยอะกดน้ำตาลได้เยอะ
ได้พี่ได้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  หกสิบแล้วหกสิบห้าแล้วตอนนี้
ต่อได้แล้ว
พี่ต้องยิงนะ
แล้วเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้ว
ถ้าเห็นถ้าเห็นโอบีควักปืนรีบวิ่งไปยิงนะเว้ยพี่
ได้ได้เฮ้ยตัดหลัง
พี่พี่พี่น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล แปดสิบแล้ว
เฮ้ยกูหน่วงจริงแล้วเนี่ยยิงออกยิงออกไปเสียงไม่ตรงละ
ชิวชิววินร้อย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 
สวยเนาะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วจบแล้ว
พวกยิบเลยอ่ะ
เสียไปสิบนัด
สวยสวย เออ
เกาะเกาะ
ผมกินไม่ใครพี่
ก่อนเลย
แม่ของของมึงเอาไปใส่บ้านเลยมึงเอาไปใส่ตู้แกง
เออมันได้ทองพัน
ครับไปครับ ว่าว่า